สวัสดีนะครับเพื่อนๆ 30 วัน rtg EP 17 ยังอยู่ในช่วงเทศกาล futties ทีม 4 เหมือนเดิมนะ วันนี้มาต่อเนื่องติดๆกันหลายๆวันไปเลย เพราะว่าวันนี้เราจะทำทีมกันต่อนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ได้ Big Pull Big Signing เข้ามากับทีมเรานะครับเลิศฮอลเลตได้ประจำการเล่นเป็นกองกลางตัวจบยัน EP 30 EP สุดท้ายแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาเปิดแพ็กกันต่อนะครับขอช่วงนี้คือต้องเน้นเปิดแพ็กเยอะจริงๆอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ก็พยายามจะเล่นทุก EP นะสัก 3 เกมเป็นอย่างน้อยวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะการ unlock SBC Mayhem 99 ที่เราทำกันมาหลายวันมากๆแล้ว หวังว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะเป็นการยินดีต้อนรับเมแฮมเข้ามาเล่นเป็นกองหน้าตัวจบประจำทีมเรารวมถึงโอไวรันผมคิดว่าวันนี้ผมจะ unlock ออกมาให้ได้มันขาดไม่กี่เกมเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ยังไงก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ อย่าลืมช่วยกันไลค์กันหน่อยนะ เยอะๆเลยนะฝากกด subscribe กันด้วยก็จะยิ่งดีมากๆเลยครับไปเดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของ EP 17 กันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ Big Jew FIFA ลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย SBC ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ที่มานะมันจะเป็นแคมเปญแล้วก็เป็นพวก 84 85 รีมา แล้วก็มีออกเลตเชมเบอร์เลนมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงก็ Start EP ด้วย 82 PB กันเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะการที่เรายังลุ้นตัวแจ่มๆอีกหลากหลายใบที่เรายังไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็น R9 จูด เอ็มบัปเป้โรนัลดินโญ่อย่างเงี้ยนะครับ มัน on pack อยู่หมดเลย อองรีโยฮันครับ นี่ไม่ได้พูดถึงตัว futties เลยนะ futties ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอยากได้ตัวเก่ามากกว่านะครับ ไม่มีวันรู้หรอกเมื่อวานไอ้กุลิตมันยังออกจากแพ็คเอ็กเชนเฮ้ยโพลิทาโน่มึงเป็นอะไรกับกูมากปะ เฉยกดมา 5-6 อันโพลิทาโน่ติดกัน3ตัวเลย แกล้งกันแน่ๆแกล้งกันแน่ๆให้ผมเอาไปทำอะไรดีอะถมที่เหรอ นี่เอาไปเอ็กชแนนให้หมด ตัวอื่นก็ได้แหมมีตั้งเยอะโห โอ้ซูเคอร์เอาดิ นี่96เลยเห็นไหมเนี่ยเมแฮมขาดอีก10กว่า squad เลยครับวันนี้ผมคิดว่าจะปิดให้ได้นะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องขอโทษกับเพื่อนๆไว้ล่วงหน้านะแต่แค่คิดว่าถ้าได้ก็จะเป็นดีที่สุดเลยแล้ว EP หน้าก็ไม่ต้องมานั่งทำอะไรเจ็บๆกันอีกแล้วอุ้ยโอนาบัตเย่ตัวนี้ผมได้มาแล้วครับแต่ว่าก็ดีเลยเพราะว่าเสร็จตั้ง97นะครับเอ้ยเหมือนเห็นใจเหรอ เห็นใจได้นะแล้วผมขี้เกียจทำแล้วผมทำมาหลายวันแล้วไม่เสร็จสักทีเนี่ย ผมอยากเอาไปเล่นแล้วเนี่ยมันสุญญากาศเนี่ยทีมเราเนี่ย มาก่อน ถ้าเกิน 95 ได้นี่คือ dream เลยนะ เพราะมันจะช่วยได้เยอะครับ แต่ถ้า 89 90 91 ก็ถามว่าเอาโอเคไหมก็โอเคไม่เป็นไร นี่ไงชิรูนั่นก็เอาไป exchange ได้เนี่ยผมอีกบาร์นะครับ เดี๋ยวเราวนชุดหนึ่งก็เดี๋ยวมี 84 85 ให้เปิดกันอีก ผมว่าน่าจะได้เลย ดูจากเพจที่ผมทำอ่ะผมกะว่าวันหนึ่งผมได้ประมาณ7 squad อยู่แล้ว7 squad เป็นอย่างน้อยอ่ะวันหนึ่งอ่ะนะ ถ้าวันนี้เอาอีก7 squad มันก็ยังไม่30นะ นั่นดิ <laughs> เหลือ10กว่าเลยอะทำไงดีวะเนี่ย แต่ก็ไม่แน่วะ โอ้โหดูมันออกการ์ดสีติดกันอย่างเดือดเลยเนี่ย นี่มันยังไม่มีการ์ดทองเลย ดวงมาเว้ย ดวงมาดวงมาดวงมาไปต่อเริ่มออกสีทองรัวๆแล้วนะตั้งแต่คูริเบรี่ออกมาตัวแรกนะครับ เอาโบลิน อันนี้เอาโบลิน เพราะว่าตัวตรงกลางเราเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะมันออกมา2รอบอ่ะ มาดิ ได้เรื่อยๆเลยการ์ด TS เนี่ย โอเค ไปเดี๋ยวจายทำ SBC นะครับ เนี่ยมีแคมเปญมาใหม่นะ Daily Login แล้วครับ แล้วก็ 82 PP รีมาแล้วนะ week นี้ไม่เปลี่ยนกลับไปเป็น 81 นะ ขอบคุณจริงๆ ก็คือเหมือนเดิมเลยอยู่อีก week หนึ่งนะครับ แล้วก็มีอันนี้มาอีกอันหนึ่งนะ 86 PP 1ใน 3 อันนี้ก็ทำให้ครบได้เลยนะ ผมก็คิดว่าควรทำให้หมดนะวันละนิดวันละหน่อยนะครับ เอาให้ครบๆไปเลยนะ จะได้ลุ้นตัวแจ่มๆได้มากที่สุดนะครับผมเอาการ์ด rate สูงไปทิ้งเมแฮมก่อนอีก squad หนึ่งเหลือ 11 squad นะย้ำตรงนี้เลยนะ เหลืออีก 11 squad ณ เวลานี้ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ย เป็นเวลาตี 1วันที่ 13 สวย ได้ครับ squad หนึ่งเมื่อกี้ไปนั่ง loop 84 กับอะไรพวกนี้มานะครับ มีอีกชุดหนึ่งจริงๆเลยนะครับ 82 PP ของผมอีกประมาณ 49 อันเลยครับ จัดไปดิ ผมทำเพลินๆ ผมไม่รู้เลยนะอู้ เย้ แป้งโอ้โห อันแรก อู้ Let's go ในที่สุด อู้ เย้ ขอบคุณครับ เอาไปต่ออีกมีตั้งเยอะ ไม่กดอันแรกไม่อองรีออกเว้ย Let's go โอ้เฟส94ครับ Let's go เบนจามินเซสกู95นะครับ กันเต้นะครับ ไปต่อ อู้หลุยคอสตา วุเป็นมอยนะครับ ก็ต้อง10คนขึ้นนะครับ อู้ อะไรวะเนี่ย EP 17 What is this กำลังคุยเล่นกับเพื่อนๆใน stream เคลียร์แพ็คไอ้พวก Electrum อยู่เนี่ยเพื่อนๆแพงตัวนี้ขายได้ 400,000 ครับเพื่อนๆ 400,000 จริงๆ <laughs> ขายดิครับรออะไรอยู่ ขายเลย เอาไปเลยเพื่อน ลดให้ด้วย ขอบคุณครับ ต่อไปก็จะเป็น 84 คูณ 10 แล้วนะอ่ะมาซองแรกของวันนี้นี่ผมเพิ่งจะได้เปิดนะเนี่ย ผมเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เปิดเลยเคลียร์แพ็ค Exchange ไปแล้วนะครับ อันนี้คือตัวแรกที่ผมเปิดได้มาในวันนี้นะครับ ก็คือ ลองฮาแลนด์แล้ว ลองแล้วฮาแลนด์ดีมากเลยฮาแลนด์ ใครวันเนี้ยโอ้โห สวัสดีพี่ยาทานด้วยครับดีนินด้วยครับอู้อู้ สีสันสวยงามจริงๆเลย ไหนต่อ ใครเอ่ย เดเยอร์ เอาจริงผมข้ามเหอะการ์ด TS อะมันไม่มีตัวตึงๆอยู่แล้ว มีแต่การ์ดย่อย รับไปเลยอ่ะอีกอันหนึ่งยังไม่หมดนะเนี่ยผมเอามาแค่ชุดเดียวเองนะครับ อันนี้ไอคอนนี่ ไอคอนนี่ Let's go get the game Get off the game อู้ น่าจะไม่เคลื่อนรอบที่3เลยเนี่ยผมได้ใน AD เนี้ย แต่สูงมากนะครับ เอาไป ย่อยต่อได้เลย จริงๆผมก็ใช้นะเขาเป็นตัวจริงในทีมอยู่แล้วด้วยครับ โอเค ได้แล้วครับ เรียบร้อย1 squad ของเมียแฮมนะ ส่งไปเลย ไปต่อ84คูณ10 หลังจากทำเมียแฮมไปอีก squad หนึ่งนะ บราซิลปีกซ้ายไอคอน let's go โรนัลดินโญ่ <laughs> ให้ทุกคนลุ้นเล่นไปงั้นแหละ ผมรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ อู้85คูณ10 อันแรกของวันนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้างอันนี้ CDM แมนยูคาเซมิโร่เหรอ เอาดิ อู้เอาทำไมข้างหลังพลิกมาแค่88เองอะ ข้างหน้าตั้ง96เลยนะเว้ยเพื่อนอู้โอ้ วันนี้วันอะไรเนี่ย ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยเนี่ยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับผมได้ยังไงเนี่ย โอ้โห พีคกว่านี้ได้อีกไหมเนี่ย EP 17 นี่กะจะไม่ให้เลิกเล่นใช่ไหม เดี๋ยวอีก EP 30 ผมก็ต้องเลิกเล่นแล้วทีมเนี้ย นี่ให้กันขนาดนี้ โอ้โหตายแล้ว โยฮันครับอะนะเพื่อน นี่ดีสุดเลยนะ ดีกว่าอองลีเยอะด้วยครับ84คูณ10 ไปต่อกันเลยครับ let's go futties นี่อันเนี้ย โอเต้ ยังไงก็ rate สูง โอเค คาเซมิโร่ อ่ะไปเอาไปย่อยเรียบร้อยอ่ะ เอาคาเซมิโร่มาย่อยทำ 94 PTG แคมเปญกันเลยครับเพื่อนๆ ที่มาใหม่นะ Let's go อันนี้ได้ลุ้นเยอะเลยนะ ตัวดีเยอะมากๆครับ แต่ว่าไม่มีไอคอนนะ จะเป็นนักเตะปกติมีทุกตัวเลยนะครับ ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดผมขอคอว่าฮาวเวิร์ดละกัน เอาเลยครับ 1 2 3 ไปแล้ว ตัวแรก ดันโซนะครับ ตัวที่สอง trait ดีอยู่นะ แต่ตัวอะไรไม่รู้คารูลู ตัวที่สาม กานิชาก้า เลือกตัวสุดท้ายได้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ตัวสุดท้ายสาม trait ด้วย <laughs> เละเละ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ อุตส่าห์เลือดปิดตั้งนานแม่งเอ้ยไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ยังไม่จบนะสำหรับเทศกาลในการเปิดแพ็คเยอะจริงๆ เปิดยังไงก็ไม่หมด ไหนจะ Exchange ไหนจะอะไรอีกนะครับ วันนี้ 85คูณ10 นะ เหมือนว่าจะสตาร์ทได้ 94 นะครับ ด้านหน้านะ ผมขอกดข้ามมาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวลุ้นเลยว่าข้างในจะมีตัวอะไร อู้เลยไม่สูงเท่าไหร่นะอันนี้นะครับ มา อันสุดท้ายหรือเปล่า ได้มาเป็นใครเอ่ย ฮีโร่ แก้วเดอะเกมฮีโร่นะครับ นาดินเคสเลอร์ โอเค เอาการ์ดที่ได้มาเมื่อกี้มาลองทำ Mayhem อีก squad หนึ่งกันเลยครับส่งไปเลยอีก squad หนึ่งนะ ต่อไปก็จะเป็น 86 PP นะครับทำมา 3 อันนะเพื่อนๆ เอาเลยครับ let's go โอเค อันแรกก็เป็นโรเบโตคาร์ลอส93 ตัวที่ 2 อู้รูเบนเนเวสนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ล่ะ เนี่ยมันยาวีดิกนะครับรับไป84คูณ10 อีกหนึ่งอัน น่าเป็นใครเอ่ย เจเก้นคอยเลอร์ตัวสีชมพูหรือเปล่า Let's go 95 มาดิ Team of the Season เหมือนเดิม ตัวนี้น่าจะสัตว์88 นะ ผมขอกดข้ามมานะทุกคน ไอเอ่ยลูเบนเนเวโอ้ กาเบรียลมาเตนเล่ เย้ ดีใจตรงมาตี้ได้แหละนะครับ เก็บไว้ตัวนี้ไม่ย่อยนะ ตัวนี้ไม่ย่อย ไม่ย่อยหรอกไม่มีทางหรอกนะ เหลืออีก8 squad สำหรับเมียแฮม เดี๋ยวลองดูซิอีก squad หนึ่งจะพอเป็นไปได้ไหมนะครับ อันสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ พอละตรง พอจริงๆละหยุดละ ผม ลูปมันจะ2 ชั่วโมงแล้ว ไม่ไหวละทำได้แค่นี้วะ ยอมแพ้ไปก่อนเดี๋ยว EP หน้าได้แน่นอนเพราะมันเหลืออีกแค่ประมาณ7 squad เองครับแล้วเดี๋ยวไปเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันไปจัดทีมกันดีกว่ามาเผื่อที่ผมบอกเลยนะเพื่อนๆว่ามันผมมี quest ในเรื่องของการเอาโอเบอร์ดอฟฟาติแล้วก็รัดฟอร์ดนะครับไปเก็บอีก3ตานะเพื่อจะเอาโอเวรันนะก็เดี๋ยวผมจะจัดทีมทำ quest ต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะไปครับตาแรกลุยกันเลย let's go และนี่ก็ทีมที่ผมเจอนะ ได้ดีเขามีกิสมันเดบรอยวีนิซิอุสเหมือนกันนะครับวีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยัง on pack อยู่ด้วยนะครับก็เปิดหากันได้เลยนะ เฮ้ยฝั่งนู้นมา2คนอีกแล้วไม่ผมโดนลุมอีกแล้วโอ้โห ผมไม่ค่อยยอมปิดนะเราต้องปิดก่อนนะปิดแบบว่าให้เจอคนเดียวอย่างเดียวมันปิดได้นะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรสีสัน สีสัน สีสันสีสัน โอ้โห โดนปิดตาขาวหมองเว้ยเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้ว แป้งมึงมาดิ Let's go ตาที่2ไปเลยต่อกันเลยครับกดข้ามทีมมาเลยนะผมได้ไปซื้อชุดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาใส่เลยอะ หลังจากที่เรามีนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นตัวแบกอยู่2คนเนี่ยก็ต้องใส่ชุดนี้เพื่อเพิ่มความเก่งให้กับพวกเขาอีกสักนิดนึงนะดูแบบเท่ขึ้นเยอะเลยอะ โอเคครับ The King Thierry Henry ลูกแรกในสโมสรมาแล้ว โอ้โหเท่มาก ในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะครับเดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันเนาะว่าจะมีการ์ด The King Thierry Henry สัตว์99 การ์ด futties มาไหมซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมีนะครับมี The Henry skill 5 weak 5 stat 99 นะปีที่แล้วมีครับ เป็น SBC ด้วยปีที่แล้วที่มานะครับก็หวังว่าปีนี้จะมีนะเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ใช้การ์ด The King เล่นตัว 99 เล่นเป็นตัวสุดท้ายพอดีเหมือนกัน โอ้โห แบง สองลูกไปแล้ว งานไวนะครับ ตามเมื่อกี้โยฮันเอาไป2อันนี้เดอะคิงเอาไปอีก2จบ เมแฮมจะไปอยู่ตรงจุดไหนดีเนี่ย เมแฮมไม่ได้เล่นแล้วมั้ง <laughs> เมแฮมไม่ได้เล่นแล้วแหละ ไม่ต้องใช้แล้วเมแฮมอ่ะเดี๋ยวได้โอเวรันมาเราก็ประกอบ3กองหน้าได้แล้วเนี่ยโยฮันคัพองรีโอเวรันนี่ก็พอแล้วนี่นะ เมแฮมจะไปเล่นตรงไหนดีเนี่ย แต่มันจะเป็นปัญหาอย่างนี้คือเป็นทุกคนนะช่วงท้ายภาคคือแบบไม่รู้จะใช้ตัวอะไรอ่ะมันตัวดีมันล้นไปถึงข้างล่างเป็นทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าสุดท้ายมันจะเป็น99หมดอะครับ ตัวไหนไม่99เพื่อนๆก็ไม่ค่อยใช้กันหรอก โห อาการมันโหดมันก็เล่นง่ายครับ ทำอะไรอะ วิ่งถอย วิ่งเข้าเส้นเฉย ก็จะเล่นแล้วก็จะฟินๆหน่อยเนาะ ตีเททุกตัวเลย แป้งเข้าไป ดูดิสิ โอ้โหลูกกุลิตตัดสวยมาก โยฮันคัพมาองรี อู้หนอนแรกกลับมาลูกนึง <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะเลี้ยงมาตัวเดียวขนาดนี้นะแต่มันดันไปได้ครับก็เลยต้องเอาไปก่อนเอ้าฝั่งนู้นออกไปแล้วครับโอเควินที่2เอาได้แล้วโอเคครับเพื่อนๆหลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบนะครับผมก็ได้ทำ quest ในส่วนของซาอิงเอาโอเวรันครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมารับโอเวรันกับแพ็คไปเปิดกันเลยเรียบร้อยนะครับมา ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับหลังจากนี้จะเอาตัวไปย่อยอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับรับเลยบอกเลยว่าเก่งมากและคุ้มที่จะทำแน่นอนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำนะแล้วก็เชียร์ให้เอาไปเล่นปีกซ้ายนะครับ ผมเชียร์ว่าให้สวาไปเล่นปีกซ้ายนะครับจะดีมากๆเลยสำหรับใบนี้นะครับ ทุกคนนี่ต้องเข้าสู่ทีมนะโอเวรันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Daily Play ตรงนี้ก็ครบแล้วนะครับรวมถึง Daily Play อันนี้วันที่4ด้วยนะครับก็จะได้การ์ดตัวนี้เอาไว้ไปย่อยต่อได้อีกตัวหนึ่งรวมถึง Season Progress Level น่าจะเพิ่มนะผมคิดว่าผมอาจจะไปเอาแพ็ค84คูณ20ที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ว่าถ้ามาถึงได้เนี่ยมันจะช่วยเราเยอะมากๆและผมก็ถึงแล้วด้วย Let's go Level 35มึงมาดิ เอาไปเปิดกันเลย87คูณ2อันนี้จาก quest โอเวรันนะ ให้อะไรผมกลับมา อู้ เฟเด้โอ้โหตัวนี้ก็โหดนี่ผมใช้อยู่ใน ID หลักค่อนข้างตึงเลยนะ เฟเดติโกฟาวเฟเด้นะคะ สุดยอดอ่ะไปได้4คูณ20จากเลเวล35เลยนะอันนี้ขอ rate สูงๆนะเพื่อน ใครอ่ะอ๋อไม่88 what 88ได้เหรอ ถามจริง ข้างหลังข้างใน อู้ rate ไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ว่าการ์ดเยอะนะ เนี่ย88 84เลยออกค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคครับ เดี๋ยวเอาการ์ดตรงนี้ไปลองใส่ดูว่าจะทำได้ประมาณไหนนะ ได้ squad หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ส่งไปเลย ได้อีกอันหนึ่งอ่ะได้พอดีครับเพื่อนๆ อันสุดท้ายและไม่ทำแล้วนะวันนี้ยอมเลยแล้วเดี๋ยว EP หน้าค่อย มาจัดส่วนที่เหลือกันนะครับ เพราะว่าการ์ดมันหมดจริง ๆ ครับเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนที่จะจบ EP นี้ไปเดี๋ยวผมขอไปลองจัดทีมเพื่อให้เพื่อนๆดูทีมกันอีกทีก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปนะ ซึ่งพรุ่งนี้ได้แน่นอนนะ EP 18 สัญญา EP 18 เอามาให้ลองแน่นอนเพราะว่าเหลือแค่4 squad เท่านั้นเองครับ ก็เดี๋ยว loop 85คูณ10 นิดนึงก็คงได้อยู่แล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ โอเค มีอะไรไว้ให้ทำต่อนะครับ จัดทีมกันหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง ผมว่ามุมนี้น่าจะดีที่สุดนะสำหรับตอนนี้นะครับ ก็จะยืนเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆโอไวรันเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปเล่นปีกซ้ายนะ แล้วก็กาก้าเล่นกลางรุก โยนครับเล่นเบอร์ 9 องลีเล่นปีกขวานะ ส่วนกองหลังก็จะเป็นลูดิเกอร์ มาดินี่แอนดูโรเบอร์สันแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้รอเปลี่ยนแบ็กซ้ายอีกตัวหนึ่งหรือว่าหากองหลังอีกสักตัวหนึ่งมาเปลี่ยนตรงลูดิเกอร์นี่ก็ แทบจะ end game แล้วนะ ผมว่านี่ก็คือโหดมากๆโดยเฉพาะทีมเราที่ยังเล่นมาไม่ถึง EP ที่ 20 เลย นะครับนะดูหน่อยยืนยังไงได้บ้างนะครับ นี่อย่างนี้เลยนี่โยฮันคัพอองรีกาก้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ จัดไว้เป็นแบบนี้นะ แต่ผมว่าไม่เล่นแล้วนะสำหรับ EP นี้ขอทิ้งท้ายทีมไว้ที่ตรงนี้เลย ยังไงก็หวังว่าทุกคนสนุกการชมคลิปนี้นะ วันนี้ถือว่าเป็น EP ที่น่าจดจำจริงๆ 2 ตัวนี้ที่ได้มาโอเวลันทำมาหลาย EP เสร็จสักทีแม่แฮมก็เข้าใกล้เข้าไปอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ loop กันได้เลยนะครับทุกคนทั้ง 82 PP Pack Exchange นะมันมีโอกาสออกหมดเลยนี่ ผมก็ได้จากแพ็คไอ้พวกนี้แหละเนี่ยอันนี้ได้ 85คูณ10 เนาะส่วนอองลีได้จาก 82 PP เลย รวมถึง 84คูณ10 85คูณ10 86 PP พยายามย้ำเรื่อยๆว่า ถ้าไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยอย่างน้อยเข้ามาทำการ์ดอย่างเดียวแล้วกดออกก็ได้ครับเผื่อมันอยู่ดีเพื่อนๆอาจจะได้ตัวที่มันจะง้อทุกคนกลับมาเล่นก็ได้จูดเอ็มบัปเป้แล้วก็ออนแพ็กอยู่อาร์นายโรนินโยอีกก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันในช่วงท้ายๆภาพแบบนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกด sub ผมหน่อยเนาะตอนนี้เส้นทาง30,000 sub ก็ไปเรื่อยๆเลย ก่อนภาคใหม่จะมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะ ไปถึงสัก25,000ได้หรือเปล่า ผมว่า 25,000ก็น่าจะยากครับสำหรับยอด sub งี้ก็ฝากกันหน่อยแล้วกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ และก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ